กลางป่าลึกมีเสียงร้องบางอย่าง ลูกเสือหลงทาง ใครจะช่วยมันดีนัก เขามาแล้ว น้องกัปตันจากศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า ศูนย์อนุรักษ์ของเราคือบ้านหลังใหม่ของสัตว์ป่าหลงทาง ทุกตัวได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญ เรามีเทคโนโลยีไฮเทคช่วยสแกนสุขภาพสัตว์ ลูกเสือตัวนี้ทั้งหิวทั้งกลัว แต่เราจะทำให้เขารู้ว่าเขาปลอดภัยแล้ว เราสอนให้ลูกเสือพร้อมกลับคืนสู่ธรรมชาติ วันหนึ่งลูกเสือได้พบกับพ่อแม่อีกครั้ง มันคือภารกิจเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตสัตว์ป่าทั้งชีวิต สัตว์ป่าคือเพื่อนของเราช่วยกันปกป้องพวกเขานะ ชีวิตสัตว์ป่าทั้งชีวิต Kittipong Farm อนาคตของสัตว์ป่าเริ่มจากความใส่ใจของเรา